สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรพามาเที่ยวชมสวนบอนของแม่โมบอนสีนะคะ เป็นสวนบอนของแอดมินพี่พรเองนะทุกคนค่ะ วันนี้น้องเปิดสวนให้ชมนะคะ หลังจากที่ปรับปรุงใหม่ค่ะตามมาชมกับพี่พรว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
เชิญแม่โมพาชมเลยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นี่คือง้าวกวนอูนะคะ ฟอร์มกอธรรมชาตินะคะ
เป็นไม้ประดับ
ใช่ค่ะ อันนี้เลี้ยงเป็นฟอร์มกอค่ะ
ค่ะคู่บุญคู่บารมีใช่ไหม
สวยนะคะ อันนี้ว่าจะส่งเข้าประกวดเหมือนกันค่ะ <laughs> เห็นเขาได้ที่หนึ่งอะนะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวมาชมค่ะ
ตามชมเลยค่ะ ข้างนอกนี่คือ
บอนกระดาษค่ะ
ตอนตอนแรกอะตอนแรกแม่โม เล่นก่อนคือบอนกระดาษเนาะ
ใช่ค่ะ วงการเข้าไม้ด่าง ซื้อมาต้นแรกๆเลยค่ะ ต้นเล็กๆพันห้านะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มซื้อแม่พันธุ์มาขยายนะคะ แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆไป
ค่ะ
แรกๆเลยนะคะ ก็ถ้าเขาโตขนาดนี้เราเลี้ยงแดดได้ค่ะ
เริ่มเริ่มแรกก่อนเข้าวงการบอนสีแม่โมจะเล่นไม้
แดดร้อย ไม้ด่าง
ไม้ด่างก่อนนะคะในแม่โมมีอะไรบ้างเสียนนคราชนี่โตมากเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่เขาเขาออกดอกเขาก็เลยเล็กนี่นะคะออกดอกกำลังจะมีโชคค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่า สูงท่วมหัวแม่โมเลย
<laughs> ใช่ค่ะกำลังกำลังจะมีโชคนะคะ
นะคะ ทุกคน
นี่ค่ะ คือเสียนนาคเสียนนาคราชแท้
ดูเสียนเสียนนคราชดูดูข้างหลังเขาใบใหญ่เนาะ
อันนี้เลี้ยงแดดได้ค่ะ
อืมใบใหญ่มาก
เลี้ยงแดดร้อยร้อยฝนร้อยได้ค่ะ ถ้าลงกระถางใหญ่ยิ่งจะใหญ่กว่านี้นะคะ
ถ้าถ้าลมแรงๆใบเขาจะหักไหมแม่โม
ไม่ยังไม่ยังไม่เคยเห็นหักค่ะ
เหรอ
นอกจากเราตัดก่อน เพราะว่าเขาจะกางออก
เนาะ อันนี้เพิ่งย้ายออกมาเมื่อก่อนไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เลี้ยงเลี้ยงแดดเลยค่ะ
ค่ะ นี่นี่เพิ่งเพิ่งปรับปรุงใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ กระถางนั้นคือเพชรเจ็ดสีเนาะต้นแม่เขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เพชรเจ็ดสี
ค่ะ
ต้นแม่เลยค่ะ ที่แบ่งปันเพื่อนๆ มีหลายต้นค่ะ แต่ละแต่ละลาย แต่ละต้นลายก็ไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ สวยอยู่ตากแดดได้เนาะ
สะสม ตากแดดได้เลยค่ะ
บอนบอนกระดาษด่างนี่ก็ตากแดดได้เนาะแม่โมเนาะใบหนาดีเนาะใช่ไหม
ค่ะถ้า ใช่ค่ะถ้าถ้าเราตากแดดใบเขาจะหนาจะแข็งแรง
นี่คือแม่พันธุ์
ขาวก็เลี้ยงได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าขอให้ตัวสักนิดเราค่อยเอาออกแดดให้เขาหัด
ค่ะ
อันนี้กวนอู
ดูเงากันดูแม่โมเอายกเอายกเอาเขาเขาอยู่ในโรงเรือนนะคะ
เขาอยู่ในร่มนะคะ
เนี่ยใบหนามากเลยทุกคนบอนกระดาษด่างเราเราเลี้ยงไว้ประดับก็ได้โอ้ใบหนาใบแข็งเลยนะคะเขาก็จะให้ลูกอย่างนี้ทำไมไม่รดน้ำบ้างแม่โม
อืม มันอากาศมันร้อนมันลดอยู่จ้า
มีกล้วยด่างด้วยนะทุกคนทำไมมันด่างน้อยแท้
เขาเรียกว่าลายทนแดด
นี่ลายทนแดดเนาะค่ะ
ค่ะอันนี้ไอ้ไอ้นี่ไอ้อ่า
กล้วยอะไรเนี่ย
กล้วยตานีด่าง
กล้วยตานีด่าง
กำลังออกด่าง
นะคะ ทุกคนนี่คือกล้วยตานีด่างกล้วยตานีด่างนี่ราคาสูงอยู่นะ
ค่ะ แต่ก่อนสูงค่ะเดี๋ยวนี้ก็ไม่สูงก็หน่อละพันก็เลยซื้อเก็บไว้ค่ะ
แต่ก่อนเนาะอ่า ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
เอาไว้เป็นร่มเงาอันนี้ก็
ดูเพชรเกล็ดสีนะทุกคนค่ะ
ค่ะเลี้ยงแดดได้ค่ะ
เพชรเกล็ดสีที่เป็นอะโลคาเซียเนาะ
ใช่ค่ะอะโลคาเซียนะคะเพชรเจ็ดสี
ค่ะ เป็นอะโลคาเซียนะคะ
เลี้ยงแดดได้ค่ะ ถ้าเขาเลี้ยงแดดใบเขาจะแข็งนี้ค่ะ
สวยนะทุกคนดูค่ะ
ทนแดด
เลี้ยงแดดได้
นี่ค่ะ ฝนตกก็เลยไม่ได้รดค่ะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ชอบน้ำมากเท่าไหร่พี่บอล
นะ
ใช่ค่ะ
สวยเนาะ
อันนี้ก็เนี่ย
ค่ะ เลี้ยงไว้ประดับเป็นไม้มงคลเป็นไม้ฟอกอากาศนะทุกคนนี่ออดิบด่างทุกคนนี่ที่กินได้นะคะเนี่ย
ถ้าเลี้ยงแบบ ใช่ค่ะ
ค่ะที่กินได้นะคะ แต่ถ้าหัวลากินไม่ได้นะไหนหัวลา
ค่ะ เดี๋ยวพาไปดู
แม่โม ไหนหัวลา
อันนี้ก็โหรานี่โหราเขียว
ค่ะโหดาโหรา
เขียว
โหราไม่ด่างนะทุกคนค่ะ
แต่ว่ามีด่างอยู่ค่ะเดี๋ยวเอาให้ดู
เขียว มีมีคนที่เอาไปทำกินที่ร้านอาหารนะ
กินไม่ได้เด้
ตายนะทุกคนตาย นี่นี่ออดิบโอ้เขาสวยนะทุกคน
ค่ะสวยค่ะ
เนี่ย
กินได้นี่กินได้ค่ะ
ออดิบด่างนี่สวยนะ
นี่ค่ะ อันนี้โหรา
อืมอ่ะยกมันเลยลงทุนยกมันเลย
<laughs> นี่ดูเทียบกัน
แม่โมเนี่ยเขาจะหนักมาทางไม้มงคลนะทุกคนไม้ประดับไม้มงคลเยอะ นะคะ
อันนี้โหราโหราด่างมิ้น
หัวลาด่างโอ้เขาสวยนะคะทุกคน
สวยค่ะสวย
ราคาเขาเป็นยังไงตอนนี้แม่โม
ตอนนี้ก็ราคาแพงกว่าบอนกระดาษอยู่ค่ะ อยู่ที่สี่ห้าร้อย
ค่ะก็ยังดีอยู่เนาะ
แต่ว่าแต่ว่ายังยังไม่มีลูก
ก็เรามีแม่พันธุ์อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แม่โมมีกวักด่างด้วยนะทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่กวักอะไรนะ
กวักใบโพด่างนี่ค่ะ
กวักใบโพด่างนะทุกคนค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ราคาเป็นยังไงแม่โม
สามสี่ร้อยค่ะ แล้วแต่ลายต้นเล็ก
สวยเนาะ
อันนี้ไซส์แม่พันธุ์ที่สวน
โอ้สวยสวยสวย
สวยค่ะ ถ้าเขาโตขึ้นเขาจะสวยแบบนี้ค่ะ
นะทุกคน
เป็นไม้มงคลเนาะ ชื่อเขาก็มงคลแล้วค่ะ
ต้นเล็กเท่าไหร่เนี่ยแม่โม
มีไซส์นี้สี่ร้อยส่งฟรีเลย
นะคะไหนเอามาดูหน่อยสิโอ้ทุกคน กวักใบโพด่างนี่สวยนะค่ะ
นี่ค่ะ
ด่างทองไหมโมนี่
ใช่ค่ะ ด่างทอง
อันนี้ด่างทองนะทุกคน ต้นนี้สวยมาก
ค่ะ ต้นนี้สวย ลูกของต้นนี้เลย
ค่ะต้นเท่าไหร่เนี่ยแม่โม
สี่ร้อยส่งฟรีค่ะ
โอ้สวยนะคะนี่คือแม่เขาเลยนะทุกคน
แบ่งเพื่อนไปบ้างแล้วนะ แบ่งเพื่อน เอฟ ซีพี่พรไปบ้างแล้ว
ค่ะ
อันนี้กำลังจะออกลูก
แม่เขาใหญ่มากนะทุกคนเนี่ย
ค่ะแม่ใหญ่
กวักใบโพด่างกวักเงินกวักทอง
ใช่ค่ะ
กวักทรัพย์สินสริงคารใช่ไหม
<laughs> ร้านค้าขายชอบเอาไปปลูกค่ะ
<laughs> นะคะ ค่ะ เป็นไม้ประเภทเมตตามหานิยมเนาะ
ใช่ค่ะ
กวักเงินกวักทองกวักสิ่งที่ดีๆนะทุกคนไม่ใช่กวักเมียน้อยนะ
<laughs>
<laughs> สวยมากค่ะทุกคน สวยจริงๆค่ะใครสนใจทักแม่โมได้เลยนะคะเพจ Facebook ยายภรณ์ชาแนลค่ะ
ใช่ค่ะ
แม่โมก็จะเป็นแอดมินช่องของพี่พรนะคะค่ะจะดูแล
เป็นแอดมิน
เพจยายภรณ์ชาแนลมีบัญชีโอนบัญชีเดียวณฤปกรณ์บางแสงนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือไม้มงคล ไซส์ไซส์ประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครอยากได้แบ่งปันสี่ร้อยเนาะ
ค่ะ
สี่ร้อยรวมส่งหรือยังแม่โม
ส่งให้ฟรีเลยค่ะ
สี่ร้อยรวมส่งแล้วนะคะอุ้ยถูกมากทุกคน
สี่ร้อย
ถ้าเราเลี้ยงได้แบบนี้สวยมากเนี่ย
ค่ะ ประมาณปีหนึ่งก็ได้
ค่ะ ไหนแม่โมมีอะไรที่จะนำเสนออีก
มีอะไรเนาะ
มีอะไรเนาะคือน้องเตรียมตัวยังไม่พร้อมกำลังปรับปรุงใหม่อยู่นะคะค่ะ
มาดู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มอนสเตอร่าก็ได้ค่ะ
อันนี้ก็มุม อันนี้โกศลนะทุกคน
ใช่ค่ะ ที่พรซื้อมาฝาก
ซื้อมาจากเพชรบูรณ์เขาก็เลี้ยงง่ายเนาะ
ค่ะ
มันเขาก็มีชื่อนะแต่จำไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรโม
ค่ะชื่อเป็นชื่อมงคล
โมไม่ได้เอามาปักไว้เนาะ
เขาเขาชื่อเขาก็จะคล้ายๆกัน
ก็ทรัพย์รุ่งเรืองทรัพย์รุ่งโรจน์ทรัพย์อะไรประมาณนี้แหละค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ เขาเขาตั้งชื่อให้มันมงคลว่าเป็นไม้
อืม
ผสมใหม่
นะคะเดี๋ยวไปมุมนี้ก่อนแม่โมอันนี้กล้วยอะไรคะเนี่ย
อืม อันนี้กล้วยน้ำว้าค่อม กล้วยด่าง
ที่กินได้ใช่ไหมกินได้กิน
กินได้ค่ะ กินได้กล้วยกล้วยทุกสายพันธุ์กินได้ค่ะ
กินลูกเขาได้เนาะอันนี้กล้วยน้ำว้าค่อมด่างค่ะ
น้ำว้าค่อม ต้นจะเตี้ย
นี่ก็บอนหูช้างด่างเหลืองต้นกำเนิด ต้นกำเนิดบอนสีของน้องโมนี้
ใช่ค่ะ
เริ่มจากเลี้ยงบอนด่างก่อนนะคะ นี่หูช้างด่างเหลือง
ค่ะ
ค่ะ ก็บอนกระดาษด่าง ต้นนี้ก็อะไรหมอ
อ่าจันประกายดาว
จันประกายดาว
ต้นใหญ่
เลี้ยงนานแล้วนะทุกคนในบุษราคำ
อยู่ในโรงเรือนค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูบุษราคำของแม่โมนะคะ ทุกคนอันนี้เขาเรียกอะไรโม
อ่าแมกโนเวลใบจะใหญ่
อันนี้แมกโนเวลนะทุกคน
เป็นเป็นไม้เขียวค่ะ
เรียกม้าเขียวเนาะ
ไม้เขียวสะสมใครชอบแบบเขียวๆใหญ่ ๆ
นะคะ
เป็นไม้เมืองนอกค่ะ
เห็นเห็นช่องของฝรั่งเขาอุ้มนะสูงเลย
ใช่ค่ะ ต้นนี้แหละ
เออแม่แม่ติดตามเขาแล้วอยู่ในไอ้นั่นน่ะ
อืม ต้นนี้แหละ
อยู่ใน YouTube
เพราะว่าเขาใบใหญ่
แบบนี้เลยแต่ของเขาทำแบบสูงขึ้นเลยนะโม
ใช่ค่ะ เขาเลี้ยงนาน
อ่า
นาน
ทำทำแบบกระถางเล็กๆแต่ของเขาแบบสูงท่วมหัวเลย
เพราะว่ามันเป็นไม้เลื้อยค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรโม
อ่ามอนสเตอร่าออเลียเหมือนกัน
อันนี้มอนมอนสเตอร่าออเลีย
มันจะด่างเหลือง ค่ะ
นะคะส่วนน้องกำลังปรับปรุงใหม่ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะคะ ทุกคนค่ะ
ค่ะ
อันนี้มอนสเตอร่าไทคอนเลี้ยงนานขนาดไหนแม่โมได้ขนาดนี้นะ
เตอร่า ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งเนาะ
เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะคะ
สวยอยู่
ไม่ใช่เลี้ยงแบบวางคอ
ค่ะ ตอนนี้มีแบ่งปันไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ แต่ว่ามีมีมีอัลโบ
ยังไม่มีเนาะแต่เริ่ม มีอโบอโบเท่าไหร่เนี่ยแม่โม
อัลโบถ้าไซส์นี้อยู่ที่สามพันห้าค่ะ มันหลายใบแล้ว แต่ว่ามีใบที่ใบตัดใบวางข้อเก้าร้อยค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ
มีนะคะ แต่ว่าอยู่ในโรงเรือไม่ได้ออกมา
ไปเข้าไปดูไปไปชม
นู่นลงรุนนู่นแม่
โรงเรียนนุ่นอ๋อโรงเก่าค่ะวันนี้เราดูโรงใหม่ก่อนนะทุกคน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อหัวลาด่างนี่สวยนะทุกคนเนี่ย
สวยค่ะ แม่ต้นนี้เขาสวย
อืมสวยมากสวยมากมีลูกไหมมี
ยังค่ะ ยัง
ยังไม่มีจำนวนเนาะ
เลี้ยงแต่เด็กๆยังไม่มีลูกเลย
ไหนแม่โมบอนสีมีบอนอะไรที่จะโชว์บ้าง
นี่มีงากวนอู
นี่เงากันดูนะทุกคน <laughs> ค่ะ
รอเข้าส่งเข้าประกวดเหมือนกันค่ะ
คอยประสบประกวดที่สกลนครเนาะ
เขาว่าเขาจะจัดนะ
กำลังเตรียมงานนะคะทุกคน
ก็ไม้แม่โมก็หมดไปเยอะแล้วเพิ่งหาไป
แม่โมนก็หมดไปเยอะขาย
ก็จะมีปีกกินนารีนี่แหละค่ะ
แบ่งปันได้สร้างบ้านนะทุกคนเดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะให้ชมบ้านแม่โม
กองกอ นี่ก็จะมีปีกกินนารีอย่างนี้แหละค่ะ
ปีจินารีเอ่อไซส์นี้แบ่งปันเท่าไหร่แม่โม
สามร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีเลยค่ะ
อุ้ยถูกมากทุกคนสามร้อยห้าสิบเป็นฟอร์มตั้งแม่แล้วนะ
ไซส์โตแล้ว ใช่ค่ะ อันนี้ก็แบบกวนอู
ค่ะ เนี่ย
เงากวนอูก็สามร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีค่ะ
นะทุกคนค่ะเนี่ย
อ่า
ปีกินนารีไซส์ฟอร์มตั้งแม่เลยสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งไหมโม
ค่ะ ส่งให้ฟรีเลย
พร้อมส่งเลยนะคะทุกคนเงากวนอูก็เนี่ย
ไซส์แม่แล้ว
สามร้อยห้าสิบสวยๆเลยนะคะเอามีอะไรอีกแม่โม
มีแต่ดูราคาไม่แพงเนาะ
สวยๆเลย ค่ะ
ก็จะมีม่วงมงคล
เอาต้นใหญ่มาโชว์ดีกว่าไหม
มงคล
ค่ะ
ม่วงมงคลไหนล่ะต้นใหญ่
เงาคุณนูสวยๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ย
ๆสวยค่ะ นี่
ม่วงมงคลนี้สองร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะ
รวมส่งค่ะ
ต้นใหญ่สวย
เงากวนอูใครทักมาก่อนได้ก่อนนะทุกคนปีกินนารีก็กระถางใหญ่นะคะ
มันมีเยอะมีเยอะอยู่ค่ะ มีเยอะอยู่จ้า
เนี่ย ฟอร์มใหญ่มากสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ
ก็จะมี
ทุกคน แล้วก็จะมีอะไร
รัตนาธิเบศรค่ะ
รัตนาธิเบศนะทุกคนเอาฟอร์มตั้งแม่เลย
ใช่ค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่
ค่าส่งห้าสิบบาท
นี่สวยมาก
นะคะ สวยมากนะทุกคนเป็นฟอร์มตั้งแม่กัดสีแล้วค่ะ
มีหัวแล้วนะ มีหัวแล้วค่ะ
ลงหัวแล้วห้าร้อยห้าสิบเองทุกคนค่ะ
ค่ะ สวย ก็จะมี
อันนี้ไก่สุดสงวน
เพิ่งผ่าไปค่ะเลยเข้าตู้
ปลาบูทองใช่ไหมเนี่ยโม
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
ลูกไม้เนื้อทำไมเหมือนปลาบูทองจังเลย
เก็บไว้ไว้ไว้ผสมว่าเขาสีเขาสวย
ค่ะ
ก็จะมีเศรษฐีพันล้านถ้าใครชอบด่างๆนะคะ
เนาะ
อันนี้ไม้แยกหน่ออุ้ยมีสองหน่อขึ้นแล้วเก็บไว้
แม่โมแบ่งปันเท่าไหร่นะ
เอ่อสี่ร้อยห้าสิบจ้า
เศรษฐีพันนั้นอู้ถูกมากทุกคน
ไม้แยกหน่อเด้อ
ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบใครสนใจทัก
จ้า
เพจ Facebook ยายภรณ์ชาแนลนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แอดมินจะเป็นคนดูแลนะคะ ไลฟ์นี้ทักเพจเลยนะคะ
เบาๆ
เพจ Facebook ยายภรณ์ชาแนลเป็นบอนสีของแม่โมนะคะแอดมินพี่พร
ก็จะมีชายชนเหรอค่ะหลัก
หลักๆไซโอ้ชายชนน้องเยอะมาก
ๆชายชน
อ่ะแบ่งปันมีไซส์ไหนราคาไหนบ้างแม่โมลองดูสิ แบ่งปันราคาเบา
เบาๆเนาะ
ๆอ่า
อันนี้ก็ตัวนี้ไซส์แม่พันธุ์นะคะ อย่างนี้นะอยู่ที่เก้าร้อยนะคะ
เกรดเอเลยนะน้องโมเนาะ
ค่ะเกรดเอหลอดใหม่ก็แดงค่ะ
เก้าร้อยรวมส่งใช่ไหมไหนไหน
ใช่ค่ะ
ไหนหลอดหลอดใหม่ขึ้นมาก็แดงนะทุกคน
ทำแบบนี้นะคะ
นี่คือฟอร์มตั้งแม่เลยนะคะทุกคน
ค่ะก็จะมีหลายไซส์ห้าหกร้อยอ่า
ค่ะ ไซส์นี้เท่าไหร่หมอ
อ่า นี่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ยถูกมากทุกคนสี่ร้อยห้าสิบนะคะทักเลย
ค่ะสี่ร้อยห้าสิบ
นางรักสดขายไหมต้นนี้นะ
เป็นต้นแม่ค่ะ เพิ่งผ่าเขาเพิ่งเพิ่งงอก <laughs> ใช่ค่ะ
เป็นไม้จอมนะคะกระถางนู้นเท่าไหร่แม่โม
อันไหนคะ
นู่นชายชนนู่น
นี่เหรอคะ
ค่ะ
อยู่ที่เก้าร้อยค่ะ
นะคะทุกคนสวยนะนี่คือ
เขาก็จะลดรุ่น
ถ้าเรามีแม่พันธุ์สวยลูกก็สวยเนาะโมเนาะอันนั้นอะไรแดงเยอะๆนะโม
ใช่ค่ะ เท้า เอ่อ เท้าลำไพ
นะทุกคนทาลำไพนี้มีจำนวนไหมโม
นี่ นี่ก็เพิ่งเพิ่งงอกค่ะ
โอ้
อืม
เดี๋ยวรอสักหน่อยนะคะ
รอสักหน่อยค่ะรอสักหน่อยดีกว่า
ค่ะ รอสักหน่อยนี้ท้าลำไพเวลาตัวนี้สวยนะทุกคน
สวยค่ะ แดงสด
มีแค่สี่ต้นเองเหรอแม่โม
มันหัวมันเน่า
หัวมันหนาว
<laughs> ก็เลยได้เท่านี้ค่ะ
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันฝนนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะนะมันเน่า
อีกอย่างหนึ่งแม่โมก็ปรับปรุงสวนก็ย้ายมายังไม่หมดนะคะ คอยดู อันนั้นใช่เศรษฐีสุพรรณไหมโม
ไม่ใช่ค่ะ
เศรษฐีสุพรรณแบ่งปันไหมไส้นี้นะ
โอ้มีลูกแล้วสี่ร้อยห้าสิบจ้า
อ๋อมีลูกเลยค่ะ เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อสี่ร้อยห้าสิบนะทุกคนถ้าใครอยากได้เศรษฐีสุพรรณต้นนี้มีลูกแล้วออกหน่อแล้ว
กัด ใช่ค่ะ
อ๋อ ถ้าวันหลังยกไปให้แม่ไลฟ์ก็ได้เรากลับจากกรุงเทพกันเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวที่ไหนอีก
มี
นี่ไงนี่ไงกับตู้นี้
มีม่วงมงคล
นะคะมาดูตู้บอนเก่าโบราณของแม่โมเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จุลพลค่ะแบบนี้
จุลพลโอ้โหไซส์ใหญ่มาก
ห้าร้อยห้าสิบค่ะส่งฟรี
ห้าร้อยห้าสิบนะทุกคนนี่ส่งฟรีไซส์นี้ของแม่โมเนี่ยค่ะ
มีหัวนะคะนี่ มีลูกแล้ว
ดูหูเขาทุกคนค่ะ
มีลูกแล้วค่ะนี่
ค่ะมีลูกแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะก็ทักไลน์
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทักเพจ Facebook ยายภรณ์ชาแนลเลยเพราะว่าแอดมินดูแลเองหง
อันนี้ก็ หงเหินกอนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
หงเหินเท่าไหร่ก่อนนี้ ค่ะ
ดู
หงเหิน
ใบเขาไหม้หน่อยแดดเขาร้อน
นี้เพราะ เพราะ เพราะหัวใช่ไหมโม
ใช่ค่ะ
ค่ะ กระถางใหญ่มากเลยนะทุกคนห้าร้อยห้าสิบ
ใหญ่ค่ะ
นี่คือฟอร์มแม่พันธุ์นะทุกคนฟอร์มตั้งแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราเอาไปเราก็สามารถเอาไปผ่าทำจำนวนได้เลยเนาะ
ถ้าใครอยากได้แม่พันธุ์ ใช่ค่ะ
ต้นนี้คืออะไรเนี่ยโม
อันไหนคะ
เลไอไอไม่ไม่เออนะ
นี่หรอเพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีไม่ด่างเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทุกคนใครไม่เคยเห็นเพชรเจ็ดสีไม่ด่าง
อืม เขียวเยอะ
แบบนี้เลยคือเขียวเยอะค่ะ
เขาก็สวยค่ะ เก็บไว้
เลี้ยงเลี้ยงไว้ชมเนาะ
เลี้ยงไว้ชม
แม่โมมีหงเหินนะทุกคน
ใช่ค่ะ มีหงส์เหินมีจุลพล
ฟอร์ม
แม่โมก็ ต้นไม้โตไม่ทัน
ค่ะตัวไม่ทันแต่ก็มีฟอร์มแบ่งปันอยู่นะทุกคน
ค่ะส่วนมากก็แม่โม
อันนี้คือฟอร์มฟอร์มไซส์แม่เลยเนาะ
มีชายสด ใช่ค่ะ ถ้าใครอยากได้ไซส์แม่
ฟอร์มไซส์แม่คืออันนี้เน้นหัวนะทุกคนเน้นหัวเราเอาไปทำจำนวนแบ่งปันในพระนครแม่โมมีไซส์ไหน
นี่ค่ะ มีมีมีพระนคร
พระนครไซส์นี้แบ่งปันเท่าไหร่นี่โอ้โห
อ๋อ สองต้น
เพาะหัว
อันนี้ฟอร์มกอ
ห้าร้อยห้าสิบ
เนาะขอห้าร้อยห้าสิบแล้วกันค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะทุกคน
ค่ะอันนี้ฟอร์มกอ
มีแถมด้วยนะเพื่อนๆดูนะ ค่ะ
อืม
มีแถมด้วย <laughs> คือเขามีหน่อมีหัวเพาะหัวได้นะทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะนี่อ่ะเพชรพันล้าน ใครอยากได้
ก่อนนี้เท่าไหร่
ห้าร้อยห้าสิบเนาะ
เป็นฟอร์มตั้งแม่นะทุกคน
ค่ะ มีลูกแล้ว
ค่ะมีลูกเยอะอันนี้คือเราเอาไปลงกระถางใหญ่เลยบูรณะใหม่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปอัพกระถางค่ะ
เขากำลังกัดสี
ห้าร้อยห้าสิบอ่ะสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันแม่ต่อให้อ่ะ
เอาได้ได้ค่ะ
แบ่งปันแบ่งปันนะทุกคนค่ะ
เดี๋ยวทักมาค่ะ
ค่ะทักมาเลยที่
ช่วงนี้น้ำท่วมอาจจะส่งขนส่งช้าเนาะ
ที่เพจ Facebook ยายภรณ์ชาแนลนะคะเป็นคนที่ดูแลก็คือแอดมินพี่พรนะคะ
ค่ะ จ้า
ค่ะในในแม่โม ผลงานจากการแบ่งปันบอนสีได้อะไรบ้าง
โอ้โห จากเข้าวงการบอนสีมาปีกว่าๆเนาะ
ค่ะ จากเข้าวงการวงการบอนสีได้อะไรนะคะนี่คือผีเสื้อสมุนนะทุกคนเป็น เป็นบอนแม่พันธุ์ของแม่โมเนาะ
อันนี้
ค่ะ
หนุมานอมพระพา
อันนี้ตระกูลหนุมาน
แต่ว่าไซส์แม่ค่ะ
ต้นนี้คืออะไรทุกคน
ตัวนี้บอนเก่ายังไม่ไม่ไม่รู้ชื่อก็เลยเก็บไว้ค่ะ
ไม่รู้ชื่อเนาะเก็บไว้ก่อนเนาะ อันนี้คือหนุมานเข้าเฝ้าไหม
อมพระพาค่ะแม่
อมพระพาเหรออมพระพาเวลามันแก่มันจะขาวๆแบบนี้บ่
ใช่ค่ะ จะด่างๆขาวๆ
นะคะทุกคนอ๋อขาวๆด่างๆแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าโดนแดดเขาก็จะชมพูอยู่
ค่ะ
แต่อันนี้เขาอยู่ในตู้
ตอนนี้ตอนนี้สวนบอนแม่โมนี้กำลังปรับปรุงอยู่นะทุกคนยังไม่เข้าที่
ใช่ค่ะ กำลังปรับปรุงก็จะมี
ดูกอง
พันธุ์
<laughs> กองมันเนินทึนทึกอยู่เนี่ย
อันนี้ ทำเป็นไซส์
อันนี้คือแม่พันธุ์นะทุกคนค่ะ
เตรียมผ่าค่ะ
เตรียมผ่า
อันนี้นี่ไซส์
ค่ะ
ฟอร์มกอ
ค่ะ กำลังปรับปรุงน้องเขามีกี่ตู้เนี่ย มีกี่ตู้ละโมเนี่ย
ประมาณสิบ
นะคะ
สิบตู้ค่ะแม่
ค่ะ ประมาณสิบตู้ ขนาดเลี้ยงเล็กๆแค่นี้นะทุกคนค่ะ
ค่ะเลี้ยงเล็ก
ขนาดเลี้ยงเล็กๆแค่นี้ ดูน้องเขามีอะไรบ้าง
ๆเลี้ยงค่อยๆสะสม
อันนี้เขาชื่ออะไรโม
หนุมานคุกฝุ่น
หนุมานคุกฝุ่นเหรอ
ใช่ค่ะได้มาในนามหนุมานคุกฝุ่นไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่แต่น้องเขาก็สวยเอาไว้เป็นกอก็สวยดีค่ะ
ค่ะหนุมานคลุกฝุ่นนะทุกคนได้มาในนามหนุมานคลุกฝุ่น เหมือนกับที่ของแม่ที่ชื่อพานาลสีนะพาราณสีแต่ก็คงจะใช่หนุมานคลุกฝุ่นเลยเนี่ย
นี่ค่ะ
อู้กอใหญ่มากทำไมไม่แบ่งทำจำนวน
ยังไม่แบ่งแตกดีมากเลย
ค่ะ โอ้สวยมาก
สวยค่ะ
ไม่ทำไมไม่ทำจำนวน
มันมันเยอะ <laughs> ยังไม่มีเวลา
ยังไม่มีเวลา ยังไม่มีเวลานะทุกคน ว่าตอนนี้น้องปรับปรุงสวนใหม่ย้ายสวนใหม่อยู่
ใช่ค่ะ
ตัวนี้คืออะไรเนี่ย
ได้มาในนามเดียวกันแต่ตัวนี้มันทำไมใบแหลม
อ๋อ
ก็เลยเลี้ยงไว้ค่ะ
เลี้ยงไว้ดูก่อนเนาะ
ค่ะยังไม่ดูก่อน
เลี้ยงไว้ดูก่อนว่าเขาคืออะไร
ที่จริงเขาออกนอกตู้เขาจะเขาก็จะกัดสีกว่านี้
แม่โมเขาจะสะสมบอนบอนเก่าโบราณนะคะ ทุกคน
ค่ะ
มาดู มาดูผลงานแม่โมหลังจากเลี้ยงไม้ประดับไม้มงคลนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะทุกคน
กำลังทำ
กำลังทำนี่คือบ้านแม่โมเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ เงินทุกบาทสู้สตางค์ได้จากการ
ขายต้นไม้
ขายต้นไม้ไม้ประดับไม้มงคล แล้วก็บอนสีด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กำลังทำน่าจะเหลือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ค่ะขึ้นบ้านใหม่น่าจะปีใหม่
ก็คงจะแล้วเสร็จพอดีค่ะ
<laughs> น่าจะปีใหม่
ก็คงจะแล้วเสร็จพอดีนะทุกคนบ้านหลังนี้คือได้จาก แบ่งปันบอนสีเนาะแบ่งปันบอนสี
ต้นไม้
แบ่งปันไม้ประดับไม้มงคลนะคะ
ไม้ด่าง
ค่ะ เป็นค่าแรงค่าเหนื่อยนะเพื่อนๆบางคนจะจะถามว่าเลี้ยงบอนสีแล้วได้อะไรค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs>
ก็ได้บ้าน <laughs> ได้อยู่ได้กินได้เงินเข้าเซเว่นเนาะ
ใช่ค่ะ ได้ได้
ค่ะ เอาก่อนสุดท้ายให้แม่โมฝากอะไรบ้างอะ
ฝากอะไรเอ่ย
เออ
อ๋อเลี้ยงไม้อ๋อ
ฝากข้อคิดที่ดีๆให้กำลังใจกับเพื่อนๆที่จะเข้ามาวงการใหม่
ค่ะ เราก็ต้องใจเย็นนะคะต้นไม้มันไม่ได้โตภายในวันเดียวเนาะเราต้องค่อยๆสะสม
นะคะ
หรือว่าถ้าใครทุนหนาก็ซื้อแม่พันธุ์เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าใครทุนยังน้อยก็ค่อยๆสะสมแม่มดแรกๆก็เริ่มสะสมนะคะ
ค่ะ
สะสมเล็กๆแล้วพอมีทุนเราค่อยซื้อแม่พันธุ์นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำแบบก้าวกระโดดไปเลยเพราะว่าเราทุนไม่เยอะแล้วก็ค่อยสะสมมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็อย่าคิดว่ามันจะเป็นกระแสตกมันมีบอนใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
คนใหม่ก็เข้ามาใหม่ๆก็เล่นเรื่อยๆนะคะมันมันไม่มีจุดสิ้นสุดนะคะ
แม่โมลองฝากช่อง YouTube ของตัวเองที่ชื่อช่องอะไร
อ๋อฝากช่องแม่โมด้วยนะคะ แม่โมบอนสีนะคะ
ค่ะ ให้
นานๆจะได้อัพเพราะว่าแม่โมไม่ค่อยว่างเพราะว่าขาย
ให้กำลังใจแม่โมด้วยนะคะช่องแม่โมบอนสี
ค่ะเพราะว่าขาย ขายก่อสร้างด้วยเนาะแล้วก็งานอดิเรกคือทำต้นไม้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาไม่มีลูกค้าก็มาทำสวนก็ก็ดีค่ะ จะได้ไม่เครียด <laughs> ไม่เครียดกับยอดขายที่ร้าน <laughs> ค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายภรณ์ชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ช่องแม่โมบอนสีด้วยเพื่อให้เป็นกำลังใจ
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างน้ำพักน้ำแรงที่แม่โมเลี้ยงบอนสีเลี้ยงไม้ประดับนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่มีบอนสีก็ไม่มีบ้านเร็วขนาดนี้นะคะ
ก็ได้ค่ะ ค่ะก็ก็ได้เงินสร้างบ้านนะคะค่ะก็
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินเนาะค่ะ
อยู่เกตหลักอยู่เนาะ คือเกตหลักต้นๆอยู่นะทุกคนค่ะค่ะ
มันต้องใช้ต้องใช้
ตอนนี้แม่โมก็ปรับปรุงสวนใหม่
ต้องใช้หลักทรัพย์ ค่ะยังไม่เข้าที่
ยังไม่ได้ย้ายไม้ ยังไม่ได้ย้ายไม้มาที่สวนใหม่เนาะส่วนมากก็จะอยู่ที่สวนเก่าอยู่
สวน ค่ะ
ยังไม่ได้ย้ายมานะคะ ทุกคน
ค่ะ
รอให้น้องจัดสวนดีๆกว่านี้ก่อน
มาอัปเดตใหม่นะคะ
เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เอาที่เอาออกมาได้ออกมาก่อนนะคะ
ค่ะเพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จ <chuckles>
ค่ะแล้ว แล้วตัวที่เด็ดๆค่อยโชว์ทีหลังเนาะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายภรณ์ชาแนลและแม่โมบอนสีด้วยค่ะสำหรับวันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ